สุดเสียง
เอาละครับไปครับอาร์ตวิ่งครับอาร์ตวิ่งอาร์ตวิ่งอาร์ตวิ่ง
สุดเสียงสุดเสียง
ไงครับ เอาซะบ้างครับรถตัวเองไม่เคยมองครับรถเพื่อนจะวิ่งตีนแตกเลยครับ รถตัวเองนะที่ก่อนอมดูมึงให้มันทำมึงมันยืนดูเลยรถเพื่อนไงวิ่งตีนแตกเลย แต่ว่า
คันนี้นี่มูลค่า
แต่ก็อย่างว่าที่เขาที่เขาคุยกันไว้อะ
อืม
รถอาร์ตเอ่อคันโปรสามพันทำใหม่ล่าสุด
ครับ
เออยืมตังค์เพื่อนมาทำรถสองล้าน
ใช่
เออ
เพื่อนชื่ออะไรอ่ะ
อยู่ครับ
มีเบอร์ไหม
เรียกว่าเรียกว่าเรียกง่ายๆครับรถอาร์ตตังยูครับ
ใช่
นี่แล้วมายืนถ่ายอย่างนั้นไม่คิดจะสปอนเซอร์อะไรหน่อยเหรอ
ใครอ่ะ
เนี่ย
เบนกันยางอ่ะ
ไม่ การยางสวัสดี
ห้าหมื่นไง
เอาห้าหมื่นเหรอใช่
เอา เอาไปห้าหมื่น
เออแล้วออกไลฟ์สดแล้วด้วยไม่ให้ก็ไม่ได้
หนุ่มเวงการยางครับ
มูลค่ารวมคันนี้นี่เกือบล้านแล้วนะ
บอกเลยครับ
ใช่แล้วครับ
เงินรางวัลเนี่ยเกือบล้านแล้วนะ
เฉพาะ เฉพาะเงินที่ได้นะ
อ่า
ไม่เกี่ยวกับเอ่อเรื่องทำรถอะไรเฉพาะเงินรางวัลที่จะได้นะ
อ่า
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ อยู่แปดริ้วครับอภิชาติความ ทัพวัดชลบุรีครับ
ระบบไนตรัสออกไซด์